สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาแหกกฎนะครับกับการทดลองทำจุลินทรีย์ น้ำหมักปลาโดยที่ไม่ใช้กากน้ำตาลเลยแม้แต่น้อยนะครับ วัตถุดิบเราเตรียมไว้ก็คือน้ำหมักปลาประมาณน้ำหมักปลาประมาณสัก น่าจะราวๆสัก สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับแล้วก็สับปะรดที่อยู่ในถุงเนี่ยทำไมถึงต้องใส่ถุงเพราะว่า ผมต้องการรู้ว่าขบวนการย่อยสลายเนี่ย จะทำให้ปลาย่อยสลายประมาณไหนเวลาที่เราอยากดูเราก็จะดึงถุงนี้ขึ้นมานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นน้ำนะให้คุณผู้ชมดูนะครับ เป็นน้ำมีมะนาวด้วย ส่วนเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยผมขออุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลยังไงอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเรามาดูกันแล้วผมก็จะมาเปิดเผยข้อมูลว่าใช้จุลินทรีย์ตัวไหนในการทำนะครับ ใส่เลยนะครับผมจะใส่ปลาลงไป อันนี้ไม่มีเลยนะครับกากน้ำตาล มีเพียงปลาแล้วก็มีสับปะรด แล้วก็เปลือกมะนาว แล้วก็น้ำนะครับ
ใส่ปลาไปเยอะแค่ไหนครับ
ก็สามสิบสี่สิบโลครับ เนี่ย
น้ำล่ะครับ
น้ำประมาณสัก หกสิบลิตรได้ครับโดยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตร คือน้ำจะต้องท่วมปลา เอาง่ายๆสูตรนี้คือ น้ำที่เรามีอยู่เนี่ยต้องท่วม เนื้อสัตว์ ทั้งหมดเลยนะครับ
ถ้าไม่พอเติมน้ำทีหลังได้ไหมครับ
ยังครับ อันนี้คือต้องเตรียมน้ำไว้ให้เยอะกว่าปลาได้เลย
อย่างน้อยเท่าตัวหนึ่งนะครับเนาะ
นะครับอย่างน้อยเข้าตัวหนึ่ง อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วครับมาดู นะครับให้ดู ทีนี้ นะครับอันนี้คือ น้ำท่วมปลาแน่นอน แล้วทีนี้ เราก็จะมัด ผมขออนุญาตมีเชือกไหมครับ อาร์ตมีเชือกไหมขอเชือกหน่อย เชือกฟางก็ได้ นี่นะครับด้านนอกเนี่ยก็จะมี นะครับให้ดู อ่ามีมะนาวมีเปลือกมะนาวนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นคาวของปลา เนี่ยเราจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเราจะมาเปิดดูวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด เดี๋ยววันที่ สิ้นเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ว่ามันจะเป็นยังไง มัดไว้อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเปื่อยย่อยไหมจะเหม็นคาวไหมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ผมเปิดให้ดูรอบหนึ่งแล้วก็สิ้นเดือนให้ดูอีกรอบหนึ่งดีกว่านะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้วิธีการประมาณนี้จะเห็นผลไม่เห็นผลยังไงให้คุณผู้ชมรอติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กับ เราชาวฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กันด้วยนะครับลาไปก่อนครับท่านครับสวัสดีครับ